สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชา จากกิจกรรม ไข่มุกวะไข่มุกบูชาทะเลใช่ในกิจกรรมนี้นี่กิจกรรมนี้นะบูชาทะเลที่เพิ่งเข้ามาใหม่สำหรับเมื่อวานแล้วก็จะมีกิจกรรม ของวันวาเลนไทน์นะก็คือจะเป็นนี่สัญญาณใจนะก็แบบ ไปขุดสมบัตินะทำ quest แล้วก็ไปขุดสมบัติแล้วก็มา แลกของนี่ตามนี้เลยก็มีของมากมายให้แลกนะก็แลกของที่มันสำคัญสำคัญไปได้คือตาประทับกับทองอะไรพวกเนี้ย นี่ก็จะเป็นกิจกรรมพวกนี้เลยที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปสุ่ม บูชาทะเลกันก็คืออันนี้เลยนี่วันนี้เราก็เตรียมมาประมาณ190นะก็น่าจะได้สุ่มมาได้ประมาณ200แหละหรือได้โบนัสจากพวกแบบสุ่มอะไรพวกนี้อีกแต่ว่าน่าจะได้เดี๋ยวเราไปดูของที่เราอยากได้กันวันนี้เลยดีกว่า นี่ในส่วนของที่เราอยากได้ก็จะเป็นนี่นะ นี่เลยนี่เป็น จี้ห้อยเอวเนาะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตรงเนี้ยเครื่องรางอะก็อยากได้ชิ้นนี้นะเพราะแฟชั่นรอบนี้ผมก็ว่า ยังไม่เข้าตาผมนะผมคิดว่านะบางคนอาจจะมองว่ามันเท่เลยส่วนตัวผมก็ยังไม่เท่าไหร่นะสำหรับแฟชั่นเนาะแล้วก็จะมีกล่องกระดูก EX นะแต่เสียดายที่ยังไม่มีส่วนกระโหลกแล้วก็ลำตัวก็เลยยังแบบ ยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะเพราะว่าผมมีส่วนพวกนี้ครบหมดละแต่ถ้าได้ก็ดีนะเพราะว่าเอามาอัพดาวมันก็ดีแหละถ้าได้อะมันดีหมดแหละไอ้ 0.1% เนี่ยถ้าออกอะเนาะเนี่ยแล้วก็มีกล่องพวกแบบ นี่กล่องนี้ก็ดีเหมือนกันนะกล่องนี้น่าจะดีมากๆเลยมันของที่แบบใช้อัปเกรดดาบซิลหลัวใช้แบบ ตีบวกออฟพวกกับกระดูกวิญญาณอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีนะ แล้วก็จะเป็นรองลงมาก็เป็นรางวัล 1% เนี่ยก็อยากได้หมดเลยก็อยากได้ทองเยอะๆด้วยเพื่อจะมาอัปเกรดอาวุธแดงเหรอ ประดับแดงอะไรเงี้ยเนี่ยก็ดูดิพวกนี้อยากได้หมดเลยปะเดี๋ยวเราไปสุ่มเลยดีกว่าวันนี้193ละปะ โลแรก เฮ้ย อันนี้มาก่อนโอ้โหได้หอยอันเดียวเลยหอยไข่มุกอันเดียวอยากได้หอยไข่มุกเยอะๆด้วยนะแบบไม่รู้ว่าอันนี้จะได้หอยไข่มุกเท่าไหร่ เกโลแรกเราได้แบบเป็นลูกแก้วอัพปีมา คุยกันต่อโลที่2โอ้โหโลที่2เงียบจะได้ไข่มุกมาเยอะฮะได้มา5ชิ้นด้วยเนาะ ไปลุยกันต่อ โอ้โหโลที่3โคตรเกลือบอกให้แปลกๆมากอันนี้ โลที่4โอ้ยสีได้มาไข่มุกเฮ้ยไม่ได้ของเฮ้ยไม่ได้ของใหญ่เลยอะไม่ได้40รอบไม่ได้เลยอะโหอะไรอะ ไปต่อ โอ้ยไม่ได้เลยอะ ไม่มันเกลือยังฮะ เดี๋ยวเราลองแบบลองไม่ skip แอนิเมชันดูนะไป ปึ๊บแม่ม โอ้โห นี่เกลือจัดเลยไม่ได้ตาประทับอะไรด้วยซ้ำเลยอะโอ้โห ตึมว่ะ ไปแบบรัวๆแล้ว โอ้โห มันเกลือยังอะ อุ้ยได้ทองมาก้อนหนึ่งโอเคโอเคได้ทองมาละ1ก้อนเนาะไม่แย่ไม่แย่เดี๋ยวต่อเลยดวงกำลังมาละ แปลกๆอุ้ยมันเกลือยังอะ อุ้ยโอเคได้ตาประทับที่เราต้องการพอดีเลยได้ตา สร้อยมาถือว่าโอเคนะ โอเคไม่แย่ไม่แย่เราได้ตาสร้อยมาละขาด1อันพอดีเลยพรุ่งนี้จะขึ้นเวล50พอดีใช่50ใช่ไหมเออ50แหละ ไปต่อ ดวงกำลังมาอุ้ยไข่มุก6ไม่แย่ไม่แย่ ไปกันต่อเดี๋ยวผมค่อยเปิดใช้ทีเดียวพวกนี้ อุ้ยโอ้โห ไม่ออกเลยวะ ไปรัวๆ <laughs> เศษกระดูกวิญญาณโอ้ให้มาทำไมเนี่ย3เศษโอ้โหอยากเป็นหอยได้ไหมล่ะเออ มาอีก60โลสุดท้ายของเรา โอ้โหได้ไข่มุกมาเอ้ยอย่างน้อยได้บัตรนี้ก็ดีนะอย่างน้อยแบบได้ทองมาอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็มาเอามาซื้อทองอะไรต่อได้อย่างเงี้ยก็ไม่แย่ ไปลุยกันต่อ แปลกๆ โอ้ยได้คัมภีร์เอกมาเลือกได้ป่ะสุ่มนะอันนี้ โอ้โหเกลียวอ่ะ โอ้โห แฟชั่นก็ได้อะแฟชั่นอันนึง20โลสุดท้าย โอ้ได้ทองมาก้อนหนึ่งโอเคโอเคเดี๋ยววันนี้ทอง2ก้อนละ โลสุดท้าย มับ โอเคไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามารับของนี้ก่อนอาจจะสุ่มได้อีกนิดนึง ลุยกันต่อ มา ได้อีกโลนึงพอดีเลยไปโลสุดท้ายของวันนี้ ลุย เงียบกริบเลยวันนี้ ได้ทองมา2ก้อนแล้วก็ได้ตาสัญลักษณ์มา1อันเนาะวันนี้ที่ดีที่สุดนะ ได้ไข่มุกมา147อันโอ้โหเหมือนจะเกลือยังไงก็ไม่รู้นะวันนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะ ของที่เราได้เนาะสุ่มไปประมาณ200ครั้ง ก็ตามที่เห็นเลยสำหรับการสุ่มวันนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเราก็มาสุ่มให้ดูแต่ก็โอเคนะถือว่าได้ตาสัญลักษณ์ที่เราต้องการที่จะใช้ด้วยนะนี่ตาต่างหูก็ไม่แย่แล้วก็ทองมา2ก้อนก็ โอเคแหละเดี๋ยวเราค่อยไปแลกของที่มันแบบเอามาอัปเกรดหรือเพิ่มค่าพลังใน ID แล้วกันก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอมาเปิดแบบ บูชาหอยทะเลให้ดูกันเนาะก็เพื่อนๆก็สามารถลองไปสุ่มกันได้นะเผื่อใครดวงดีสุ่มได้แบบเครื่องรางเป็นอันมาเลยเงี้ยก็คือแบบโอ้โหลดทรัพยากรในการทำได้เยอะเลยก็ นะอยู่ที่ดวงแต่ละคนเลยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย